ก็ ตั้งใจให้กับการศึกษา โดยตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำ คิดอยู่เสมอว่า เราจะทำไงสร้างสรรค์พัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น นะตั้งแต่ชั้นปฐมวัยยัน การศึกษานะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับ ในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชน เป็นซีซั่นที่สามแล้วครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางกันมาหลายซีซั่นแล้วก็หลายเทปแล้ว รายการเรานำเสนอผ่านทางเคเบิล Channel เอช ดี สามสิบเจ็ดครับ ทีวีสาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลในจังหวัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมรับชมได้นะครับติดต่อติดตั้งได้ที่สินธิวาธานีเคเบิลทีวีของคนอยุธยา เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างครับ <coughs> ใครที่ดูในระบบสาย ไม่สามารถรับชมได้หรือว่ามันไกลไม่สามารถไปติดตั้งได้ คุณผู้ชมก็ติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เช่นกันแล้วก็ติดต่อนะครับหรือว่าจะดูทางแฟนเพจสถานีข่าว เอ ที วี ก็ได้นะครับก็ติดตั้งได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆในเรื่องของเอ่อ ตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดดีกว่าผมจะพูดอย่างนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีผู้ที่ประสานงานเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับลงไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนั่นก็คือสจครับ ในเขตของอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับเรานำเสนอมาหลายครั้งซึ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียว คือตัวสจเนี่ยจะมีความผูกพันกับบรรดาคนในท้องถิ่นมาก บรรดาคนในชุมชนนะครับยิ่งสจที่มีความผูกพันหรือว่าทำกิจการร่วมกับทางชุมชนบ่อยๆเนี่ยประชาชนก็จะมีความรักความเชื่อมโยงกันนะครับยกตัวอย่างครับ วันนี้ พันจ่าอากาศเอกนรชัยกฤษณเกตกุลนี่ก็เป็นสจมาหลายสมัยเหมือนกันนะฮะ เขาก็มีความผูกพันกับชุมชนครับโดยเฉพาะในเรื่องของรพสต เรื่องของอสม นะครับพันจ่าอากาศเอกนรชัยเนี่ยก็จะเข้าไปดูแล ไปเยี่ยมเยียนไปจัดกิจกรรม หลายครั้งที่ท่านนรชัยบอกว่าต้องใช้งบส่วนตัวครับนะครับงบส่วนตัว นะครับในการที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆวันนี้เราจะไปฟัง พันจ่าอากาศเอกนรชัยกฤษณเกตกุลนะครับได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่ทำกันอยู่ตอนนี้รวมทั้งจะไปฟังเรื่องราวจากคุณสุนทรีกันสุวิโลนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการรพสตที่วัดพญาตแล้วก็ตัวแทนชุมชนที่มาร่วมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เทปนี้นะครับมีความรู้มากทีเดียวสำหรับเราจะมองเห็นภาพความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันระหว่าง อบจนะครับโดยผ่านทางสจ ยันลงไปอยู่ยังชุมชนตัวแทนชุมชนนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
ต้องต้องเรียนท่านผู้ดำเนินรายการนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนได้รับความทุกข์ยากยากลำบาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีนะครับบทบาทของตัวแทนประชาชนก็คือผมเนี่ยนะครับก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตที่ผมรับผิดชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคในเรื่องของยา ที่จะไปช่วยในเรื่องคนที่ติดโควิด ก็นำเรียนว่าเราได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนหนึ่งรพสตส่วนหนึ่งที่ได้รับงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุขคือสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ติดต่อประสานเป็นตัวแทนในการนำไปให้ถึงกับผู้ป่วยให้ถึงกับพวกที่ไม่สามารถที่จะออกมาทำมาหากินได้เพื่อบรรเทา เครื่องอุปโภคก็คือข้าวสารอาหารแห้ง นะครับในระดับหนึ่งตรงนี้ นะครับแล้วก็สอดส่องดูแลเรื่องของการติดเชื้อ ไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างและที่สำคัญมันเป็นการเรื่องของการไป กักตัวเรื่องของการไปโรงพยาบาลสนามตรงนี้สำคัญที่สุดในการที่เราจะต้องเข้าไปดูแลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในเขตที่เรารับผิดชอบที่ติดณขณะนั้น มันรุนแรงมากครับเพราะขนาดญาติพ่อแม่ยังต้องห่างกันเลยนะครับง่ายๆเลยคือถ้าคนในครอบครัวเสียชีวิตด้วยโรคโควิด หนึ่งไม่สามารถที่จะนำไปเผาหรือไปสวดตามปกติตามประเพณีได้ไอ้ตรงนี้มันสะท้อนจิตใจนะครับแต่มันเป็นความจำเป็นในการที่จะต้องดำเนินการในในส่วนกำชับ ในเรื่องของการทำให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความหดหู่ ในสังคมเลยว่าประเพณีไทยเนี่ยมีการ เอื้ออาทรกันในส่วนของการเนี่ยที่เข้าไปช่วยกันจัดการงานศพอะไรต่างๆซึ่ง ตายเช้าเผาเย็น แล้วไม่สามารถที่จะเปิดเผยเปิดอะไรได้ ในส่วนของวัดก็ต้องเลือกวัดที่มีเตาเผาที่เป็น ระบบทันสมัยในการปิดไม่ให้อากาศฟุ้งกระจายเพื่อนำเชื้อโรคออกไปอีก นี่คือค่าความยากลำบากที่สุด ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นสองปี กว่าๆที่โควิดระบาดเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะ บ้านเราประเทศเรามันเป็นทั่วโลกเลยครับผมท่านนายกเนี่ยนะครับมีเมตตากับท่านสจทุกคนนะครับก็คือให้งบประมาณแล้วก็สิ่งที่อำนวยความสะดวกในสิ่งที่ทางอบจได้จัดสรรมาและ งบประมาณอาจจะส่วนตัวบ้าง งบประมาณราชการบ้างในการที่จะช่วยให้ท่านสมาชิกคือสจพวกผมเนี่ยได้ดำเนินการไปดูแลพี่น้องประชาชนในเขตที่รับผิดชอบและท่านก็ นำอาหารกล่องมาให้ตลอดเวลาเพื่อไปให้พวกผู้ที่ติดเชื้อในแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับในเขตที่ผมรับผิดชอบคือตำบลหันตาตำบลไผ่ลิงตำบลคลองสุภูบางส่วนซึ่งตำบลไผ่ลิงเนี่ยเป็นตำบลใหญ่จะมีรพสตเนี่ยสามสามแห่ง มีรพสตไผ่ลิงสตรพสตคลองสวนภูรพสตวัดพญาติการามซึ่งวัดพญาติการามเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่และมีอสมจำนวนมากประมาณร้อยกว่าท่านนะครับซึ่งแบ่งหน้าที่กันในการดูแลประสานงานทุกระดับไม่ว่าจะเป็นสจหรือเทศบาลในการที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับความรุนแรงของเทศบาลอยุธยาเราสามารถที่จะตัดจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ในการดูแลพี่น้องประชาชนพื้นที่ ตำบลไผ่ลิงและใกล้เคียงเช่นตำบลหันตานำมาพำนับแล้วก็บำบัดแล้วก็ช่วยเหลือในโรงพยาบาลสนามที่อาคารอเนกประสงค์ของเทศบาลเมืองอยุธยาก็ได้รับผลดีนะครับ ไม่ต้อง ไปถึงโรงพยาบาลสนามที่ทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาได้จัดไว้ซึ่งมันไกลมันไกลนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึงงบประมาณหลวงเนี่ยนะครับ ไม่พอหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนประชาชนอย่างผมเนี่ยสมาชิกสภาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยในเขตที่รับผิดชอบก็เข้ามามีบทบาทในการที่ไปดูแลอสมอีกทีนึงอสมก็มีหน้าที่เข้าไปหาข้อมูลในชุมชนแต่ละชุมชน ในการที่จะเอาข้อมูลมาเพื่อทำให้ชีวิตความเป็นอยู่หรือสาธารณสุขขั้นพื้นฐานของ พี่น้องประชาชนในเขต ตำบลไผ่ลิงตำบลหันตาเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะได้หลายเรื่องเลยนะครับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของความเป็นอยู่ที่ ความเหลื่อมล้ำที่ดีไม่ดีเราสามารถจะบูรณาการวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะอสม ผมได้ดูแลในเรื่องของรายละเอียดเช่นงบประมาณเช่นพาไป ดูงานพาไปทัศนศึกษาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องอสมในเขตที่ผมรับผิดชอบให้มีโลกทัศน์ในการที่จะนำ จากที่อื่นมาปรับปรุงพัฒนาในส่วนของรพสตวัดพญาต ไผ่ลิงคลองสวนภูหันตา ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมเข้าไปยื่นมือสนับสนุน ในทัศนะของผมนะครับผมเป็นตัวแทนของท่านสมาชิกสภา เป็นตัวแทนไปประชุมเรื่องกระจายอำนาจ การถ่ายโอนรพสต นะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรงนี้ความเห็นของผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะ องค์กรท้องถิ่นขนาดใหญ่คืออบจเนี่ยสามารถจะดูแลในส่วนของ รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือ การที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการจัดสรรระบบเครื่องมือ แพทย์ที่ขาดระบบเงินเดือนเพิ่มเติมจากที่รัฐให้การดูแลสวัสดิการของอสมซึ่ง ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดเราทำตรงนี้ได้เนี่ยความโดดเด่นของอสมในเขตจังหวัดเราเนี่ย มันจะทำให้เป็นโมเดลในการที่ จังหวัดอื่นหรือกระทรวงสาธารณสุขได้กลับมามองในการที่ สจ นายกอบจ ได้ดูแลอสมในเขตจังหวัดของตัวเอง ที่รัฐคือกระทรวงสาธารณสุขดูแลได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรถ้ามีการถ่ายโอนจริง ระบบการรักษาขั้นพื้นฐาน ระบบ ความมั่นคงและมั่นใจของอสมเองนะครับทุกวันนี้ต้องยอมรับก่อนอสมเนี่ย มาด้วยใจ นะครับไม่มีผลตอบแทน จากเดิมเนี่ย ห้าร้อยบาทมาเป็นหกร้อยบาทแล้วก็เป็น หนึ่งพัน บาทนี่คือน้ำใจจากภาครัฐที่อสมเสียสละกำลังกายกำลังใจในการที่เข้าไปทำเพื่อชุมชนของตัวเองแต่ขณะเดียวกันถ้า มาสังกัดอบจ ผมเชื่อเหลือเกินว่างบประมาณของอบจ พอที่จะสนับสนุนในรายละเอียดเครื่องไม้เครื่องมือ ดูแลพี่น้องประชาชนได้ใกล้ชิดมากกว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะ ไม่เป็นภาระในการที่จะเข้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาคือโรงพยาบาลศูนย์ สามารถที่จะ ช่วย พี่น้องประชาชนขั้นตอนแรกโดยที่ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลใหญ่ช่วยได้เยอะครับผม ก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าเราต้องสร้างโมเดลสร้างภาพให้กับข้าราชการที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขโดยรพสตว่าถ้าเขาเนี่ยได้รับการถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยเขาจะมีอนาคตเขาจะมีความมั่นคง ในหน้าที่ราชการที่เขามีอยู่ซึ่งถ้าเขาอยู่กระทรวงสาธารณสุขเขาจะมองได้ว่า รุ่นที่ผ่านมาเป็นยังไงตำแหน่งหน้าที่ขั้นตอนเป็นยังไงค่าตอบแทนเขาเป็นยังไงแต่ขณะเดียวกันวันนี้อบจยังไม่ได้สร้าง แนวทางหรือโมเดลในการที่ เขาจะเจริญก้าวหน้าใน อาชีพ รับราชการโดยกระทรวงสาธารณสุขที่เขาเคยผ่านมาและตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ข้าราชการที่จะย้ายไปสังกัดอบจของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มองเห็นภาพการมั่นคงของชีวิตราชการเขาครับ คือตอนนี้ได้บอกกับท่านอสมเลยว่าช่วงนี้โควิดเบาบางก็เป็นขวัญและกำลังใจก็คือหนึ่ง มีการจัดเลี้ยงอสม นะครับมีการเชิดชู นะครับมีรางวัลและที่สำคัญจะพาไปศึกษาดูงาน นะครับโดยงบประมาณส่วนตัวนะครับซึ่งเป็นในส่วนของขวัญและกำลังใจอย่างมากเลยที่เขาปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความเสี่ยงเหนื่อย นะครับคำว่าเสี่ยงเนี่ยมันตอบไม่ได้ครับตีเป็นมูลค่าไม่ได้นะครับแต่เราก็สามารถที่จะช่วยบางส่วนที่เป็นขวัญและกำลังใจในการส่งเสริมให้เขาได้ทำหน้าที่ต่อไปและดียิ่งขึ้น ผมกราบเรียนเลยครับผมมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ ตั้งใจนะครับด้วยสโลแกนด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่จะนำพาพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยภายใต้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถและความจริงใจในการที่ผมเนี่ยอาสาได้รับเลือกมาเป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะทำงานให้เต็มที่และตอบสนองแผ่นดินเกิดคือพระนครศรีอยุธยาให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปและทั่วโลกในเรื่องทุกๆเรื่องของอยุธยาเราครับผม
หน้าที่ของอสมก็คือดูแลประชาชน คือเกี่ยวกับสุขภาพ ตั้งแต่แรกเกิด จนไปยันวัยทำงานวัยเด็กแล้วก็หญิงตั้งครรภ์หลังบิ่งหลังคลอด แล้วก็เราก็จะไปดูแลการใส่ทราย ดูการฉีดวัคซีนเด็กแล้วก็ ดูว่า ผู้ ในกลุ่มที่เรารับผิดชอบอ่ะได้เข้าเครือข่ายเข้าข่ายของผู้สูงอายุหรือที่เขาจะต้องไปขึ้นทะเบียนเราต้องดูแลเขาตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิดยันผู้ผู้สูงอายุเลยก็คือสิ่งที่ได้รับในการเข้ามาเป็นอสมก็คือภูมิใจอะค่ะที่เราได้มีส่วนหนึ่งในการดูแลประชาชนในพื้นที่ของเราอะไรนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสจ ได้มีการแบบ มีอะไรก็เข้ามามีส่วนร่วมดูแลใส่ใจพวกอสมแล้วก็พวกชาวบ้านด้วยค่ะ คิดว่าดีนะคะคิดว่าดีค่ะก็คือ มันอะไรมันก็จะง่ายขึ้นหมายถึงว่าเราต้องการอะไรหรือการจะที่ ก็คือสจติดต่อได้ง่าย คือเข้าเข้าเข้าง่ายกับกับอสมแล้วประชาชนนะคะคิดว่าดีก็คืออย่างว่าอย่างสมมุติว่าแค่อสมมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้บอกเชิญท่านสจท่านสจก็ได้มาเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็คิดว่าสิ่งอะไรสิ่งอะไรที่มันขาดหรืออะไรเงี้ยอาจจะบอกกับท่านได้แล้วท่านอาจจะประสานให้เราได้ได้เร็วขึ้นหรือว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของรพสตวัดพญาติการามนะคะเราก็จะมีการให้บริการนะคะในเรื่องของการรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูนะคะซึ่งสี่มิติเนี้ยนะคะเราจะดูแลแบบครอบคลุมไปนะคะบริการที่เรามีประจำก็คือจะมีคลินิกโรคเรื้อรังนะคะมีคลินิกสุขภาพเด็กดีมีคลินิกฝากครรภ์นะคะบริการต่างๆก็มีบริการทันตกรรมแผนไทยนะคะที่นี่มีแพทย์ตรวจทุกวันนะคะมีห้องกายภาพนะคะแล้วก็เราจะมีอุปกรณ์นะคะเครื่องไม้เครื่องมือครุภัณฑ์นะคะที่ทันสมัยแล้วก็ทันนะคะต่อโรคของผู้ป่วยนะถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างท่านสจกับรพสตนะคะสจจะเป็นทุกสิ่งให้รพสตในยามที่ เรื่องในระบบเนี่ยไม่เอื้อนะคะสจเป็นคนที่ช่วยเหลือตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเพราะอย่างรู้อยู่แล้วว่าในระบบของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะเราไม่ได้มีงบประมาณสนับสนุนอะไรมากถ้าเราจะทำกิจกรรมอะไรนะคะตัวเองเป็นคนชอบคิดนอกกรอบถ้าจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยบางทีเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากท่านซึ่งท่านจะติดต่อง่ายนะคะไม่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 ต้องเป็นทางการนะคะแล้วก็ติดต่อได้ทุกเวลา นะคะก็เป็นขวัญใจของเหล่าอสมแล้วก็รพสตวัดพญาติค่ะ
ปกติก็จะมีงบงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรที่จัดเก็บเองได้อยู่แล้วแล้วก็มีงบอุดหนุนบางส่วนนะคะแต่เนื่องจากบางโครงการเป็นโครงการที่เกินศักยภาพเราก็จะนำเข้าแผนไปสู่การของบอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจากท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลนะคะว่าเรามีโครงการที่เกินศักยภาพมีโครงการที่เราไม่สามารถดำเนินการเองได้ก็จะขอความช่วยเหลือบรรจุเข้าแผนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยท่านนายกสมทรงก็ให้การสนับสนุนและให้การอนุมัติตลอดค่ะค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นโครงการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานค่ะก็จะเป็นไฟฟ้าถนนนะคะที่ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะที่เป็นโครงการที่เกินศักยภาพแล้วก็สะพานข้ามคลองเป็นพื้นที่ติดต่อกันอย่างเช่นลำไทรพยอมลำไทรวังน้อยค่ะในเรื่องของการบริหารงานนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะคะที่คอยดูแลน้องๆอย่างเช่นเทศบาลก็ดีหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีนะคะ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ดูแลครอบคลุมทั่วถึงในเรื่องของการที่จะสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการที่จะอุดหนุนหรือว่า ประกอบกับการปฏิบัติตามประเพณีผู้สูงอายุหรือว่าการช่วยเหลือในเบื้องต้นที่ทางอบต.ลำไทรไม่สามารถเบิกจ่ายได้ก็จะได้รับการอุดหนุนการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ด้วยดีเสมอมาค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวนะครับจากรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับหลังจากนี้ คือกำลัง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคารพ กับผม นายสมชายสุทธิบาย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมทั้งทีมงานนะครับ เรียนผู้สูงอายุดังนี้ ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดทำโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การพัฒนาทักษะ และการศึกษาตามอัธยาศัยของผู้สูงอายุ พร้อมทั้งกระตุ้นให้ท่านผู้สูงอายุ ได้แสดงศักยภาพ ภูมิปัญญาของตนเองเป็นต้น โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ท่าน สำหรับการจัดโครงการฝึกอบรมดังกล่าวนี้ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ในการให้การสนับสนุนวิทยากรเช่น
ท่านที่ห้าครับนางกนิกา นางสาว นางกาญจนารัตนวงศ์ครับ นายปรีชายานคำครับ นางปิยรัตน์จำเนียนครับ ครับอย่างที่ผมได้กล่าวในตอนต้นนะครับทุกท่านนะครับนักเรียนโรงเรียนผู้ของอบจพระนครศรีอยุธยาเรานะครับคือท่านที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับการใช้ชีวิตการทำงานนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสุขผ่านทุกข์มาแล้ว หลังจากนี้ไปคือช่วงกำไรของชีวิตท่านนะครับ
สวยเลย
แล้วก็ขยายวงไปสู่ชุมชนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับขวัญใจทั้งสองท่านด้วยครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่าน นักเรียนนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนพระนครศรีอยุธยาชุดที่ห้าและแขกผู้เกียรติ ทุกท่านดิฉันน้องที่ห้านะคะดิฉันเข้ามาให้เห็นทุกคนทุกท่านได้สดชื่นแจ่มใส และดูแล้ว สดชื่นจริงๆเป็นความสุขของตัวดิฉัน ที่เราก็เป็นสูงอายุด้วยกัน ที่เห็นทุกท่านสดชื่นและมีความ น่ารักกันไปหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายนะคะค่ะ <laughs> เราจะเรามีกระสอบทรายรองรับที่จะ ดูแล พ่อแม่เรา
เจริญคุณ และก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนายบรรยงเพชรทองอดีตผู้ในการโรงเรียนวัดตลาดอุดมวิทยาอำเภอบางปะอินนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งประธานชมรมข้าราชการครูบำนาญบางบานนะครับเป็นกรรมการสถานศึกษาการศึกษาพิเศษจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอ่อมีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับเสียดาย นะครับมันขาดอะไรอย่างทุกวันพุธเราต้องมาใช่ไหม มันมีความหวังมีความสุขว่าเออต้องมาพบเพื่อนกันมันไม่อยากให้ให้หมดนะไม่อยากให้หมดเลย นะครับอยากจะมีไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ ทีแรกเพื่อนก็ชวนมา มาสมัครมาสมัครเถอะพอมาสมัครปั๊บเพื่อนไม่มาแต่เรามา ก็คิดว่าเออมาอย่างนั้นนั่นแหละคงคงคงอย่างนั้นแหละมันน้ำเต็มแก้วนะแต่พอมาแล้วไม่ใช่นะที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ นะวิทยากรเนี่ยสุดยอดนะครับพูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายให้ปฏิบัติ ปฏิบัติปฏิบัติแล้วมันมันรู้สึกมันมีความสุขเนี่ยไม่ได้ร่วมงานแต่เป็นผู้สนับสนุนเช่นอาจารย์อาจารย์อะไรสมรศรีอะไรเนี่ยนะแต่ทำเสื้อกูบริจาคจะไปก็บริจาคนะปรบมือให้อาจารย์สมรศรีด้วย แล้วก็